สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เพิ่งจะพาทุกคนไป ที่ไร่กันนะคะโอเคเรามา ดูกันเลยค่ะว่า เราจะไปทำอะไรกันวันนี้โอเคไปกันเลย
นี่นะคะวันนี้เราไปด้วยรถยนต์นะคะเราใช้รถยนต์ไป
ทุกคนค่ะเราเจอเหตุไม่คาดคิดนะคะนี่นะคะดูสิค่ะต้นไม้ล้มขวางทางเรานะคะเราไม่สามารถที่จะไปได้นะคะดูสิค่ะ เราก็ต้องมาตัดออกก่อนเนาะ นี่ ยาวมากต้นสนนะคะ บ้านพึ่งอ่ะจะมีต้นสนเยอะมากทุกคนค่ะเราก็ต้องรอ ต่อไปนะคะนี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะก็ เราก็พยายามที่จะเอาออกก่อนเนาะ
นี่ค่ะทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พอแล้วหลบอะไร พอเลยไง
ดาคี เล่ามา
โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเราไปกันต่อเลย <laughs> เสร็จแล้วนะคะ <laughs> เจอกันที่ไร่เลยนะคะโอเคไปกันเลยนี่นะคะทุกคนบรรยากาศนี่นะคะบ้านพึ่งนะคะ ดูความเขียวขจีนั้น พึ่งชอบมากค่ะนี่บรรยากาศแบบนี้นะคะ หรูหราอลังการมากค่ะนี่ดูทุกคน นี่นะคะ วันนี้เราจะไปไร่กันนะคะคุณก็พาทุกคนไปหลายรอบแล้วเนาะแต่วันนี้เราก็จะไปกันอีกแต่เราจะ มาดู ว่าในไร่นั้น ตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วค่ะทุกคนค่ะเพิ่งมาถึงไร่แล้วนะคะไร่ก็จะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ บนดอยสูงเลย โอเคเพิ่งพร้อมแล้วนะคะนี่เพิ่งเอาสกวอไปด้วยนะคะสกวอแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเพิ่งไปละ ไปเก็บของในไร่กันละ ไปละ ทุกคนเราเข้าไปกันแล้วนะคะ นี่ ทาง ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ว้าวถึงแล้วถึงแล้วนี่ข้าวเต็มไร่เลยนี่ ว้าว ถึงแล้ว
มาต้องทายแล้วที่ทำมาเลยวะ
โอเคเจอกันในสวนเลยเนาะในไร่เลยเนาะโอเคไปเพื่อนค่ะเพิ่งอยู่ในไร่แล้วนะคะนี่อยู่บนท่อนไม้อันใหญ่ๆอันนี้นะคะนี่ นี่ไร่ของเราในวันนี้นะคะเป็นไร่ของคุณป้าเขานะคะ วันนี้เราจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันว่าในไร่นั้นมีอะไรบ้างในไร่หมุนเวียนนะคะอันนี้เป็นไร่หมุนเวียนนะคะนี่ โอเค นี่ บรรยากาศนะคะนี่ โอเค มาดูกันเดี๋ยวพึ่งจะพาไปดูนะคะโอเคไปกันเลย มานี่นะคะทุกคนอันนี้มันจะเป็นเห็ดนะคะเห็ดที่ชื่อว่าภาษากะเหรี่ยงนะคะเขาเรียกว่ากืออีนะคะดูค่ะเต็มเลย เห็ดแบบนี้นะคะจะไม่ขึ้นแบบทั่วไปนะคะจะขึ้นโดยเฉพาะในไร่หมุนเวียนนะคะในไร่ที่เราเผาไปแล้วแล้วก็ต้นไม้ที่มันแห้งๆแบบนี้นะคะแล้วเห็ดพวกนี้จะขึ้นนะคะ แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรพึ่งไม่รู้ค่ะใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะโอเคค่ะ ทำใจมาก เวลา แค่ทุกคนคะ ทางลาดชันมากเลยนะคะชันมาก เราก็ต้อง ค่อยๆขึ้นนะคะ นี่นะคะผักชี ฮูโปะนะคะทุกคนฮูโปะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าฮูโปะนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักชีสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเก็บเนาะ เก็บกันเลย เดี๋ยว นี่นะคะผักชีแล้วก็เก็บไปปลูกไปนะคะนี่ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะในเมื่อฝนยังตกนะคะ คนแก่คนเฒ่านะคะเขาบอกว่าเราก็ต้องปลูกลงไปเรื่อยๆค่ะมันก็เราก็จะได้กินแบบต่อเนื่องเลยนะคะถึงเราจะเก็บไปแต่เราก็ยังมีกินอีกนะคะนี่ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ทุกคนดูสิคะเพิ่งเดินในอันเนี้ยอยู่ในไร่เลยนะคะ ในตัวไร่เลยนะคะนี่คือข้าวเต็มเลยสูงมาก ร้อน นะคะ นี่ เรามาดูกันต่อเลยนี่นะคะเรามีผักกาดนี่ผักกาดนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นต้นยาสูบนะคะ เขาเรียกว่าอาซุนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ายาซุนะคะนี่ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะไร่ของเรามีอะไรเยอะแยะมากมายเลย มาดูกันต่อเลยไป อ๋อนี่นะคะต้นมะเขือนี่เห็นไหมคะ ลูกก็ยังเล็กๆอยู่เลย มะเขือนะคะต้น ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสกอนะคะโอเคไปกันต่อเลยถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะคะนี่อันนี้คือพูดจริงนะนี่ต้นข้าว <laughs> สูงมากทุกคน ดู เราก็จะเดินตามนี้เลยนะคะ ตามซอกอย่างนี้เลยนะคะโอเคนะคะนี่ก็จะเป็นเซอร์เกลอล่านะคะเซอร์เกลอล่า แล้วก็จะเป็นสเกลอริโอเนาะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสเกลอล่านะคะแล้วก็เราก็จะกินรากของมันด้วยนะคะมันภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสเกลอรีนะคะถ้าเป็นรากของเขาอ่ะแต่ภาษาไทยเพิ่งไม่รู้จักนะคะใครรู้จักบอกเพิ่งด้วยนะคะ โอเคไปกันต่อเลยทุกคนดูบรรยากาศต้นข้าวสวยมากเลยเขียวขจี โอ้โหชื่นใจมากเพิ่งชอบอะไรแบบนี้เพิ่งหลงแบบหลงมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นงานะคะนี่ดอกออกแล้วเต็มเลยอันนี้นะคะต้นงา ใครเคยเห็นบ้างนี่นะคะถ้าไม่เคยเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือหนีโซนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหนีโซโอเคไปกันต่อและอันนี้ก็จะเป็นเผือกนะคะต้นเผือกนะคะก็จะประมาณนี้นี่ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าคือนะคะคือโอเคไปกันต่อโอเคค่ะทุกคนนี่นะอันนี้ก็จะเป็น ต้น แตงกวานะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่ามีต้นกวามีลูกหรือเปล่านี่นะคะลูกก็จะประมาณนี้นะคะลูกแตงกวา ว้าวสวยมากนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าดีนะคะดีควาดีนะคะ
เจอ
ดอกไม้นะคะนี่มันจะเป็นดอกไม้นะคะมันเขาเรียกว่าต้นดอกทองดอกแดงนะคะดอกเหลืองดอกทองดอกแดง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ก็ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพง พบนะคะ เพิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงดูสิคะนี่ตรงยอดดอยเลยนะคะนี่สุดยอด เพิ่งขึ้นมาแบบอย่างไกลมากเลยนะคะนี่เหนื่อยมาก โอเค มาดูกันต่อเลยค่ะว่าเราจะมาพบเจอกับอะไรอีกบ้างในไร่ของเราในวันนี้นะคะในวันนี้โอเคมาดูกันเลยนี่จะเป็นต้นหมะน้อยนะคะทุกคน หมะน้อยเต็มเลยนี่นะคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าชีโปเดนะคะชีโปเดนะคะโอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็น หน่วยสเรียกว่าหน่วยสคูนะคะ
ภาษากะเหรี่ยงคู
แต่ว่าภาษาไทยเป็นเขาเรียกว่ามันอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเพิ่งไม่รู้จักค่ะทุกคนใครรู้บอกทีนะคะนี่ ทุกคนเพิ่งถึงยอดดอยแล้วนะคะนี่ วิว
那这不的呢，
วิวหลักล้าน
他让我咋说了呢？
หลักล้านหลักแสน แสนล้านลงไปทำไม <laughs> นี่นะคะวิวของเรา นี่สุดยอด ขยับมาบ้าง นี่ เย็นสดชื่น สบายมาก ชื่นใจ โอเค ไปดูกันต่อเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดาฮือซานะคะดาฮือซานะคะ ภาษาไทยผึ้งก็ไม่รู้ตามเคยนะคะผึ้งไม่รู้เลยทุกคน ใครรู้ก็บอกทีนะคะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าดาคือสานะคะ บางลูกก็สุกแล้วนะคะนี่ แต่ว่าอันนี้มันแบบแก่แล้วเนาะเราไม่กินเราจะกินพวกแบบอ่อนๆเนาะโอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ กระท่อมนี้เราไม่สร้างใหญ่นะคะ ก็จะสร้างเล็กๆแบบนี้ เพื่อที่เราจะพักอาศัยแล้วก็ เราจะทำปีต่อปีนะคะ กระท่อมอะค่ะ เราจะใช้แค่ปีเดียวนะคะ ปีต่อปีเลย เราจะไม่อยู่นานนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ กระท่อม นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น หน่วยพัดโดนะคะโอ้พัดโดจริงๆ <laughs> นี่นะคะหน่วยพัดโดภาษากะเหรี่ยงนะคะเขาเรียกว่าหน่วยพัดโดเนาะ ก็คือภาษาไทยก็เหมือนเป็นมันพวก ตระกูลมันนะคะ มันอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันใหญ่ๆหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นพวกมันนะคะ ทุกคน นี่ ทุกคนได้ยินเสียงผึ้งไหม <laughs> นี่ต้นข้าวคือสูงมาก คือเดินไม่ได้แทบจะไม่ได้เลย เห็นผึ้งไหม นี่นะคะสูงมากทุกคน สวยงามจริงๆเลย เห็นไหมโอเค ไปกันต่อก็จะเป็นเม็ดเดยนะคะ
นี่เลย
เม็ดเดย ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเบอะนะคะ เบอะ นี่ต้นเดยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คล้ายๆต้นข้าวเลยเนาะ นี่เม็ดเดยเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่เต็มเลย แล้วก็จะมีข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดใหญ่มาก ทุกคน มา เรามาเก็บกัน ข้าวโพด ใหญ่มาก ทุกคนเราเดินมาไกลมากแล้วเรามาเจอแม่น้ำ ในไทยก็มีแม่น้ำด้วยนะ นี่ โอ้แม่น้ำใสมากเลยอะ ใสมากจริงๆนี่เราเดินมาไกลมากแล้วนะคะทุกคนในไร่ ในสวนของเราก็มีแม่น้ำด้วยนะนี่ใสมากค่ะทุกคน เห็นก้อนหินเลยนะนี่ เย็น <laughs> เย็นมากทุกคน ใสจริงใสจังค่ะทุกคนนี่แม่น้ำใสเล็กๆแต่ว่าใสมากเลยนะคะนี่ เย็นมากทุกคนดูสิ นี่มีแตงอันนี้เขาเรียกว่าแตงอะไรไม่รู้อ่ะบางคนเขาเรียกว่าแตงทหารน่ะ เหมือนไรทหารนี่เนาะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า ดีมือนะคะดีมืออันนี้นะคะจะเป็นตระกูลถั่วนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเบาะบะสานะคะเบาะบะสาค่ะเหนื่อยมากทุกคนเดี๋ยวเพิ่งกิน แตงกวา กรอบอร่อยมาก อร่อย <laughs> วีระ สุดนี่เรามีมะเขือพวงด้วยนะคะข้างทางก็มีนะคะทางไปสวนนี่ สวยงามมากทุกคน ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสกอค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็น มันสำปะหลังนะคะ นเวเซนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่านเวเซนะคะ มันสำปะหลัง นี่อันนี้ก็จะเป็นต้น ถั่วนะคะ ถั่วแบบนี้จะเป็นถั่วสีแดงนะคะถั่ว ที่เราปลูกในไร่นะคะจะเป็นสีแดงนะคะทุกคนอร่อยมากแล้วก็รสชาติก็ต่างจากถั่วทั่วไปนะคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า เปทอสานะคะเปทอสาและอันนี้นะคะก็จะเป็นต้นอีหลืนนะคะผักอีหลืนนะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพอวอนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในกระท่อมแล้วนะคะนี่อันนี้ งอกมาจาก ในกระท่อมของเรานะคะ นี่แล้วก็มาเผา คอนอะไรนะ บุเคซ่านะคะ ข้าวโพด โอเคค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเพิ่งก็กลับมาถึงกระท่อมแล้วนะคะเรามาดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะคะ เราได้หลายอย่างมากเลยทุกคนแต่ว่ามันไม่หมดนะคะอันนี้คือแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่า พืชผลผลไม้ในไร่ของเรานะคะยังไม่ออกดอกออกผลเท่าไหร่นะคะไม่หมดนะคะเป็นช่วง จะออกประมาณ ปลายปีนะคะตอนเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มจะออกกันหมดนะคะแต่ช่วงนี้เรามาในช่วงที่แบบว่ายังไม่ค่อยออกกันนะคะนี่นะคะสิ่งที่เราได้มาก็จะประมาณนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ผักชีนะคะฮูโปะนะคะอันนี้อร่อยมากหอม แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ต้นคล้ายๆกับต้นผักชีเลยนะคะทุกคนดูบางครั้งเราแยกไม่ออกนะคะนี่จะเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าพอแคะนะคะกลิ่นมันจะเหมือนแบบ เหมือนซอสเลยอะเหมือนซอสแม็กกี้เลยทุกคนจริงๆอันนี้นะคะแล้วนี่ก็จะเป็นผักกาดนะคะผักกาดผักอันนี้มันจะขมๆนะคะในไร่ของเราจะขมๆนิดนึงอันนี้ก็ออกดอกออก อันนี้เป็นเม็ดของเขานะคะนี่ อันนี้เม็ดของผักกาดนะคะใครไม่เคยเห็นบ้าง นี่ดูใกล้ๆเลย โอเคแล้วก็นี่ก็จะเป็นผักอีหลืนนะคะนี่ผักประจำของชนเผ่ากะเหรี่ยงเลยนะคะนี่เป็นอาหารที่แบบหอมมากแล้วก็ได้กินปีละครั้งเองนะคะนี่เป็น ผักอีหลืนก็คือห่อบอนะคะ แล้วก็ หมัดน้อยชีโปเดนะคะนี่ของโปรดพึ่งเลยอร่อยมากหมัดน้อย แล้วก็แตงกวาของเราดีนะคะนี่เป็นดีควา แล้วก็ ข้าวโพด บูเคซ่าบูเคซ่า <laughs> ข้าวโพดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกเคดออันนี้นะคะเป็นยอดฟักทองนะคะอันนี้ใช้ทำข้าวเบอร์นะคะส่วนมากเขาจะทำข้าวเบอร์หรือว่าต้มกินหรือว่าเป็นแกงนะคะฟักทองของเราอันนี้ก็จะเป็นฟักทองแบบอ่อนๆนะคะเราจะใช้ ทำเป็นข้าวเบอร์ใส่รวมกับไอยอดฟักทองนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ดากือซานะคะดากือซานี่ก็จะลูกประมาณนี้สวยมากอร่อยมากใช้ต้มแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะผัดเอาก็ได้นะคะแต่ว่าภาษาไทยเพิ่งไม่รู้นะคะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แตงกวาเหมือนกันนะคะนี่ก็ มีหลายไซส์นะคะแล้วนี่ก็จะเป็นเห็ดของเรานะคะเห็ดนี่คือสำคัญมากค่ะอันนี้ก็คือได้กินแค่ปีละครั้งเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้คือกืออี้นะคะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากืออี้แต่ว่าภาษาไทยเพิ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าอันนี้คือต้องได้กินปีละครั้งจะอยู่ในไร่แล้วก็จะขึ้นตามต้นไม้นะคะต้นที่แบบว่าโดนเผาแล้วก็ จะออกมาแบบนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นยาสูบนะคะทุกคน อันนี้ก็ถ้าเรา search ใน Google เราก็จะเห็นนะคะนี่มีประโยชน์เยอะมากค่ะอันนี้จะเป็นเขาเดี๋ยวนี้เขาจะใช้ ยาฆ่าแมลงนะเป็นแบบยาแบบชีวภาพนะคะไม่ใช้แบบเคมีแล้วเขาจะใช้ตัวนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะผู้ใหญ่นะคะคนแก่คนเฒ่าในบ้านในบนดอยนะคะเขาจะปลูกกินเองค่ะแล้วก็ ถ้าเขาสูบบุหรี่หรือว่ากินหมากนี้นะคะเขาก็จะปลูกกินเองแล้วเขาจะไม่ไปซื้อที่ตลาดนะคะเพราะถ้าปลูกกินเองก็คือปลอดสารพิษนะคะถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของต้นยาสูบนะคะสามารถไปค้นที่ Google ได้นะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นงานะคะ อันนี้เป็นงานะคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า นีโซนะคะนีโซ ก็จะประมาณนี้ค่ะนีโซก็มีประโยชน์เยอะมากนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายของเราในวันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้นะคะ ดอกไม้แดง ดอกไม้สีทอง ก็คือดอกไม้เหลืองเนี่ยเนาะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพอทูแล้วก็พอกอนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากนะคะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมต้องปลูกดอกไม้ด้วย อันนี้คือ ในไร่หมุนเวียนนะคะ ทุกคนจะปลูกดอกไม้อันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ทุกคน แต่เขาจะออกดอกประมาณเดือน ปลายปีนิดนึงนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงนี้แต่ดอกก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นตัวช่วยในการที่จะดึงดูด แมลงต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาแล้วก็เพราะว่าเขาจะเอาอะไรนะ แมลงอาจจะเป็นตัวเก็บเกสรนะคะ ถ้าเขามาก็จะ มากินมาดมมา เจาะตรง ดอกข้าวนะคะ ก็จะทำให้ข้าวของเราดูสวยแล้วก็เม็ดเต็มไปด้วยข้าวแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะไป search ใน Google ได้นะคะ ผึ้งไม่สามารถอธิบายให้แบบชัดเจนได้นะคะ ผึ้งก็รู้แบบคร่าวๆนะคะ แล้วในวันนี้นะคะเราก็ผึ้งก็ไม่ได้ของเยอะนะคะ ก็ได้ประมาณแค่นี้ค่ะ แต่ในสวนไร่หมุนเวียนนะคะ จะมีผลไม้หรือว่าผักเยอะแยะมากมายเยอะกว่านี้นะคะ ประมาณผู้ใหญ่เขาบอกว่ามีประมาณ 30 กว่าอย่างนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคะ เราจะเห็นว่าไร่หมุนเวียนนั้นสำคัญสำหรับผึ้งแล้วก็สำคัญสำหรับคนดอยอย่างเรามากเลยนะคะ ทุกคน และเราจะเห็นว่าในไร่หมุนเวียนนั้นมีผลไม้หรือว่าพืชผักหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และเราไม่ใช่กินแค่ภายในปีนี้หรือว่าเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แต่เราสามารถเก็บกิน ภาย ในปีหน้าด้วยนะคะ เก็บไว้ได้นานนะคะ อย่างเช่น ฟักทอง ฟักเขียวหรือว่ามันเผือกงาต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้นาน แล้วก็สามารถกินได้ถึงปีหน้าช่วงถึงฤดูร้อนของปีหน้าเลยนะคะ ทุกคนเราจะเห็นว่าสำคัญมาก แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ เข้าใจถึงเรื่องของไร่หมุนเวียน บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็นมาของไร่หมุนเวียนนะคะ ผึ้งเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้แบบอย่างละเอียดได้นะคะ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะไปค้นใน Google ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเขียนแล้วก็อธิบายให้อย่างชัดเจนให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าผึ้งจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ โอเคค่ะไว้ แล้วก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆให้ผึ้งด้วยนะคะ แล้วผึ้งเองก็มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อ Nampeung Karen Girl Vlog นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามผึ้งด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย